สวัสดีครับ วันนี้ร้าน Prime Sports นะครับ วันนี้ผมจะมารีวิวรองเท้า ASICS กันนะครับ เป็นตัวใหม่ล่าสุดนะครับ เป็นซีรีส์ที่ สามแล้วนะครับ เป็นตัว NetBurner Ballistic เอฟ เอฟ เอ็ม ที สาม นะครับ ตัวนี้เป็นหุ้มข้อนะครับ ตัวนี้นะฮะ ตัวนี้เป็นของ เจ พี นะครับ ของญี่ปุ่นนะครับ ตัวนี้ ชึบนี่เดี๋ยวเราเอาสีดำมารีวิวนะครับ รองเท้าสาย support นะครับตัวนี้นะฮะ ซึ่ง ผมจับดูแล้วเบาขึ้นกว่า NetBurner สอง นะ เบาขึ้นนะครับ เบาขึ้นนี่ นี่ครับ ตัวนี้เป็น เจ พี นะ เป็นเกรดญี่ปุ่นนะครับ นี่นะฮะ เบาขึ้นเพราะว่ายางมันน้อยลงนะครับ ยางมันน้อยลงแล้วใส่เป็นด้ายเข้ามาเยอะขึ้นนะครับ นี่ NetBurner นะครับ ดูพื้นกันก่อนเลย นี่ พื้นแบบใหม่นะครับ เป็น X Garden นะฮะนี่ Non Marking นะครับ ตัวพื้นก็ตัวรองเท้าก็จะมี Twist Touch นะครับ นี่ใส่มาแล้วนะฮะ ใส่มาแล้ว ซึ่งกันเท้าบิดนะครับนี่ ใส่เนี่ย ผมกดเนี่ยยังไม่บิดเลยนะครับ ซึ่งมันมีประโยชน์ตรงเวลาเราออกตัวหรือเราก้าวเนี่ยทำให้ ฝ่าเท้าเราเนี่ยมั่นคงนะครับ ไม่แบบบิดซ้ายบิดขวา ไปเยอะนะครับ เพราะว่า จะเกิดอาการบาดเจ็บหรือพลิกได้นะฮะ นะครับ รุ่นนี้ใส่ Flyfoam อัดมาแน่นมาก นะครับและเยอะด้วยนะฮะรุ่นก่อนเนี่ยเอ่อ NetBurner สองเนี่ยนะครับ เอฟ เอฟ สอง เนี่ยยังใส่เจลมาเยอะอยู่นะครับ แต่ตัวเนี้ย ลดจำนวนเจลลงนะครับ ลดจำนวนเจลลง ก็ลดไปค่อนข้าง ครึ่งหนึ่งเลยนะครับ แต่มันได้ Flyfoam ที่ใหญ่ขึ้นหนาขึ้นเข้ามานะครับ ซึ่ง Flyfoam เนี่ย อย่างผมใส่ บาทสามเองเนี่ย ซึ่งมันใช้ Flyfoam มาแล้วเนี่ย มันนุ่มนะ มันนุ่ม ไม่มีเจลก็นุ่มนะครับนวดแล้วมีความ firm ด้วย มีความ firm เด้งนะ ก็นี่ข้อดีของ Flyfoam คือมันเบา เบาและนุ่มและ firm แล้วเด้งนะครับ ซึ่งตัวโฟมตัวเนี้ย หลังๆเนี่ยเขา ใช้เทคโนโลยีโฟมชั้นกลางเนี่ยเยอะ Yonex ก็เปลี่ยนเป็น Featherlight นะครับ Mizuno ก็เปลี่ยนเป็นโฟมชั้นกลางเป็นตัว Power นะฮะ นะครับ แล้วตัวตัว ASICS เองก็เป็นเป็น FlyFoam นะครับ แต่ตัวนี้ก็ยังอย่างที่บอกครับเป็นรองเท้าสาย support ซึ่ง ใส่ตัว เจลเข้ามาด้วยนะครับ เพิ่มความนุ่มนะฮะซึ่ง ตัว FlyFoam เนี่ยมันนุ่ม firm เด้งอยู่แล้วนะครับ ใส่ ตัวเจลเข้ามาเนี่ยมันก็จะช่วยความนุ่มเข้าไปอีกนะฮะ นะครับ ซึ่งเราจะเห็นว่า FlyFoam ตัวเนี้ยตัวสามเนี่ยจะหนานะครับจะหนา นะครับ แต่พื้นเท่าเดิมแหละนะครับ พื้นเท่าเดิมเท่ารองเท้า ทั่วไปนะครับ นะฮะแต่ว่าเขาใส่ FlyFoam มาเยอะเท่านั้นเองนะครับ นะฮะ สาย support จริงๆนะครับ เนี่ย FlyFoam ใครที่มีปัญหาเรื่องเข่าเรื่องหลังนะฮะก็ส่วนใหญ่จะหันมาใช้ ASICS กันเยอะนะครับ เพราะว่า เขา มีความนุ่ม firm ไม่กระแทกจริงนะครับ ตัวนี้ดีนะฮะ ตัวนี้ญี่ปุ่นออกมาด้วยกันสองสีนะ ตอนนี้นะตอนนี้มีแค่สองสีนะ มีขาวกับดำนะครับ พื้น นะฮะเราพูดเรื่อง FlyFoam ไปแล้วนะฮะมาพูดถึงหน้าผ้ากันดีกว่า ตัว NetBurner เอฟ เอฟ สอง เนี่ย ตรงนี้ยังเป็นยางอยู่ แต่ตอนนี้เปลี่ยนมาเป็นผ้าละนะครับ เปลี่ยนเป็นผ้าละนะครับ แล้วเขาเพิ่มความแข็งแรงตรง heel cup เนี่ยตรงเนี้ยนะครับ ซึ่งมัน ล็อก ข้อเท้าดีมากนะล็อกข้อเท้าดีมาก อืมนะฮะ ใช้วัสดุยางน้อยลงนะครับ น้อยลงนะฮะ อัดผ้าเข้ามาเยอะนะครับ ตัวสองเนี่ย วัสดุยางเขาจะเป็นลายขวางๆนะฮะ ซึ่งมันก็จะมีความเยอะของยางอยู่ มันก็จะมีความหนักอยู่ แต่ตัวเนี้ยใช้ยางน้อยลงนะครับ ใช้ยางน้อยลง ซึ่งอัดผ้าเข้ามาเยอะขึ้นนะครับ ดูผ้าเขา นะฮะ นะฮะ เรามาดูข้างเท้าด้านในนะครับ ใครที่เอาไปตีแบตนะครับ พีการ์ดนะครับ พีการ์ดซึ่งเมื่อก่อน พีการ์ดจะมีใน ตัว เจล อะไรนะ เจลแบตอะเจลเบสนะครับ เจลเบส นึกไม่ออกหลายรุ่นจัดนะใส่เจลเบสเข้ามานะครับ แต่ตัวเนี้ย เป็นพีการ์ดมาใส่กับ NetBurner แล้ว ซึ่งใครที่ตีแบตแล้วลากเท้าเนี่ยดูเขาเสริมมาเยอะมากนะตรงเนี้ย เสริมมานะครับ ใช้ลากยาวๆไปเลยนะฮะ นะฮะ
I've been sleeping through the long nights.
I've been shining in the sunlight.
ตัวนี้เป็นตัวหุ้มข้อนะ เสริมความแข็งแรงด้านในนะครับ มันเป็นดำกับสีเหมือนกับสีเมทัลอะนะฮะ เป็นสีแบบโลหะโลหะหน่อยนะครับ ดำอยู่ข้างนี้นะฮะ แล้วจุดที่เปลี่ยนอีกอย่างหนึ่งคือ หัวรองเท้าเนี่ยมันทู่ลงนะครับ มันทู่ลง เมื่อก่อน ASICS เนี่ยใครใส่ ASICS ก็จะรู้ว่าเขาเผื่อนิ้วนิ้วชี้นะครับ นิ้วชี้ที่นิ้วชี้เท้าอ่ะมาเยอะนะครับ ตอนนี้เขาปรับปรับให้มันโค้งมนขึ้นนะครับ มันโค้งมนขึ้น บางคนไม่ชอบนะ บางคนที่แบบปลายเท้ายาวอย่างเงี้ยเขาจะไม่ชอบว่าแบบ บางคนนิ้วสั้นไง ก็จะเหลือเหลือแบบเหลือโป่งๆหน่อย แต่แต่ไม่ใช่ไม่ใช่หลวมนะ มันเหลือหน่อยนะฮะ ตอนนี้ ASICS ปรับให้มันสั้นลงมานิดนึงนะครับนิดนึง แล้วจะเห็นว่าหัวมันโค้ง โค้งขึ้นนะครับ เมื่อก่อนจะแบบเมียแหลมเลยแหลมไปเลยนะฮะ ตอนนี้โค้งขึ้นนะครับ โค้งขึ้นรับรูปเท้ามากขึ้นนะฮะ นะครับ โค้งขึ้น คือใครมีปัญหา ASICS เรื่องหัวแหลมเนี่ย ตอนนี้เขาทำมนโค้งมนแล้วนะ ซึ่งมันจะกว้างขึ้นใส่สบายขึ้นนะครับ ใส่สบายขึ้น แต่ตอนนี้ก็ยังเป็น สาม อี อยู่นะ ก็จะเป็นหน้าเท้าปกติอยู่นะครับ insole ด้านในก็จะเป็นสีดำนะครับ ลิ้นรองเท้าก็เป็นปกตินะ ไม่ใช่ slip-on นะครับ ตัวนี้เป็นหุ้มข้อนะฮะ หุ้มข้อจริงๆไม่ได้หุ้มข้อสูงจนน่ารำคาญนะ หุ้มข้อแบบล็อกข้อเท้าดีนะครับ นะฮะ นะครับ ใครสนใจก็ inbox กันเข้ามาได้นะครับ ที่ร้าน Prime Sport นะครับสำหรับตัว ASICS NETBURNER BALLISTIC FF MT สาม นะครับ ตัวนี้มีทั้งหุ้มข้อและไม่หุ้มข้อนะฮะ ตอนนี้เกรดญี่ปุ่นทำอยู่สองสีนะครับ สีขาวกับสีดำนะตอนนี้นะ แต่อนาคตเชื่อว่าน่าจะออกสีอีกนะครับ ที่ญี่ปุ่นนะฮะ ก็ใครสนใจ inbox กันเข้ามาได้เลยนะครับ วันนี้สวัสดีครับ